ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนมือถือให้กลายเป็นเครื่อง GameCube และ Wii นะครับผมไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ลุยก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาอธิบายก่อนนะครับว่าของ Dolphin นะครับผมสามารถเล่นทั้ง GameCube แล้วก็เครื่อง Wii นะครับจากค่าย Nintendo นะครับซึ่งตอนนี้นะครับมี 3 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกนะครับผมก็คือแบบที่อยู่ใน Play Store นะครับผมนี่เลยนะตัวนี้เลยนะครับผมเวอร์ชันล่าสุดของมันตอนนี้นะครับผมเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมตอนนี้ก็ 2509 นะครับผมแบบที่2นะครับก็คือแบบที่อยู่ในเว็บหลักของ Dolphin เลยนะครับผมซึ่งจะมีให้โหลด 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบแรกนะฮะก็คือแบบเดียวกันกับ Play Store นะครับ และแบบที่2นะครับให้สังเกตตัวเวอร์ชันนะครับมันจะมีขีด 302 ด้วย อันนี้คือแบบที่เอามาจาก dev นะครับผมหรือก็คือผู้พัฒนานะครับเขาใช้แอปนี้ในการทดลองนะครับ เราก็สามารถใช้ได้นะครับ หรือถ้าใครแบบคุยกับผู้พัฒนาอยู่อะไรเงี้ยแล้วไปลองแล้วมันมีปัญหาเราก็สามารถแจ้งปัญหาให้เขาได้เลยนะครับแบบที่3นะครับให้เราสังเกตตรงนี้นะเนี่ยที่ผมกดอยู่เนี่ย Dolphin MMJR 2 นะครับผมเป็น Dolphin ที่เขาเซตมาให้กับมือถือ ซึ่งทำมาให้ Android โดยเฉพาะด้วยนะครับผมเราก็สามารถเล่นตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครคนไหนที่มีสเปคเครื่องที่แรงๆ อย่างเช่น 888 ขึ้นไปนะครับผม อันนี้ใช้ตัวเดิมตัวหลักได้เลยนะ แต่ถ้าใครที่มันไม่ได้แรงขนาดนั้น อาจจะน้อยกว่านั้นนิดนึงอะไรเงี้ย เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ โดยการโหลดในเว็บ GitHub นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้ง 3 ลิงก์เลยแล้วกันนะครับผมในคอมเมนต์นะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการโหลดเกมนะครับ ซึ่งคลิปนี้ไม่มีการโหลดเกมนะ ถ้าใครอยากดูก็สามารถไปดูวิธีการโหลดเกมของ PS2 ได้เลยนะครับ ซึ่งใช้วิธีเดียวกันนะครับผมใช้วิธีการโหลดเดียวกันนะครับหลังจากนั้นถ้าเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้เราแยกไฟล์ไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับของผมเนี่ยจะมีทั้ง GameCube และ Wii นะครับผมให้เราตั้งไว้อันเดียวกันนะให้เราตั้งไว้ที่โฟลเดอร์ไฟล์เดียวกันนะครับผม เพราะว่าทั้ง GameCube และ Wii เนี่ยมันสามารถใช้รันในแอปเดียวกันได้นะครับผมของผมก็จะมีเนี่ยมันก็จะขึ้นผมก็จะตั้งไว้เลยนะครับ GameCube บวก Wii นะฮะ ข้อมูลของเครื่องก็มีเหมือนกันนะครับนี่ GameCube บวก Wii นะครับจากนั้นหลังจากที่เราเข้าแอปแล้ว เราสามารถกดที่รูปบวกนะครับนี่ Add Game เนี่ยนะครับผมขวามือนะฮะ ขวามือ มันอยู่ล่างขวานะครับผมเราก็กดบวกได้เลย จากนั้นก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้แล้วก็ตั้งชื่อไว้ GameCube และ Wii นะครับผมเนี่ย จากนั้นก็กดใช้ โฟลเดอร์นี้ได้เลยนะครับ และเราก็ยังสามารถ add เพิ่มได้อีกนะครับ อย่างของผมก็จะมี ในดิสด้วยใน SD card ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ในเครื่องก็มีเหมือนกันนะครับผมเนี่ย แล้วก็กดอนุญาตเหมือนกันนะครับ มันก็จะขึ้นทั้ง 2 อันเลยนะครับผมเนี่ย ต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการตั้งค่านะครับ ซึ่งตัวที่ผมใช้อยู่นะมันจะเป็นตัวที่ dev ใช้นะครับหรือก็คือผู้พัฒนาใช้นะฮะ สามารถเพิ่ม driver ได้นะครับสำหรับเกมที่มันไม่โอเคจริงๆเราสามารถเพิ่ม driver ได้เลยนะครับ ด้วยการที่ไปกราฟิกนะครับ แล้วก็อยู่ล่างสุดเลยนะครับนี่ GPU driver ตอนนี้ผมใช้ driver Revolution 9 V2 อยู่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถใส่ driver ได้แต่ถามว่ามันแตกต่างกันไหมก็มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับ ผมแค่ใส่ไว้เฉยๆ <laughs> คือมันไม่มีผลที่มันต่างกันมาก เพราะว่าเกมที่เราเล่นน่ะมันไม่มีบั๊กกราฟิกอะไรอยู่แล้วนะครับแอป Dolphin มันสำเร็จไปแล้ว 90% ก็ว่าได้นะครับผมเพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับสำหรับ driver นะครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆ ก็จะมีเรื่องของการต่อจอยนะครับ เราก็สามารถต่อจอยได้เลยนะ ตั้ง GameCube นะครับนี่ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ Wii Input นะครับผมGameCube ก่อนนะครับ หลังจากที่เรากดที่ GameCube Input นะครับเราก็กดไปที่นี่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะแล้วก็กดที่ Standard Controller นะครับจากนั้นให้กดที่ฟันเฟืองนะครับ ปุ๊บ จากนั้นเนี่ยให้เราสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ ว่าเราจะตั้ง A เป็นปุ่มไหน B เป็นปุ่มไหนนะครับผม ส่วน Wii Input นะครับ เราก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ โดยการมาตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับผม Emulated Wii Remote นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ฟันเฟือง แล้วก็กดที่ extension อันแรกนะครับผมให้กดมาที่ Classic นะครับสำหรับเกมที่สามารถเล่นแบบจอยกราฟิกได้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนเกมไหนที่มันไม่สามารถใช้จอยปกติได้นะครับ ให้เรากดที่Nunchuk นะครับผมนี่ตัวนี้เลย แล้วก็จะเล่นแบบตั้งค่าก็ได้ มันจะมีตั้งค่าเฉพาะอยู่ใน YouTube นะครับ เราก็สามารถไปดูได้ ส่วนผมไม่เก่งจริงๆเรื่องนี้นะครับ แนะนำให้ไปดูคลิปต่างชาติดีกว่า เขาจะทำแบบละเอียดมากนะครับ ว่าตรงนี้กดตรงไหน ตรงนี้มันยังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ของผมไม่ได้ทำในส่วนนี้นะครับ ผมขอเลือกเป็นคลาสสิกแล้วกันนะครับสำหรับใช้ในการเล่นเกมที่มันรองรับนะครับผมคำถามก็คือเราจะสามารถดูได้ยังไงว่าเกมไหนมันสามารถเล่นกับ จอยคลาสสิกได้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปดูใน YouTube เอานะครับว่าตัวไหนมันเล่นได้บ้างอะไรอย่างแบบนี้นะครับ หลักๆหรือของผมเนี่ยทั้งหมดนี่เล่นได้นะครับ ยกเว้น Lego Harry Potter นะครับผมอันนั้นก็เล่น จอยปกติได้เลยนะครับ ส่วน GameCube เนี่ยจอยของมันเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับคลาสสิกอยู่แล้วนะครับ แต่จะไม่มี R2 กับ L2 นะครับ มันจะมี Z มาแทนนะครับผม ประมาณนี้เราก็สามารถเชื่อมต่อจอยได้เลยนะครับ ตัว Z ก็สามารถไปใส่ที่ไหนก็ได้ เหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเค เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิป test เกมกันดีกว่านะครับ ไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปดู test เกมนะครับ ผมอยากให้สังเกตด้านซ้ายล่างนะครับมุมซ้ายล่างนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเกมแล้วก็เครื่องด้วยนะครับผม เพราะว่ามันมี2เครื่องนะในแอปเดียวกัน เพราะงั้นผมจะแยกไว้แล้วกันนะว่าไอตัวนี้มันอยู่ในเครื่องไหน ไอตัวนี้มันอยู่ในเครื่องไหนนะครับผม โอเค ไปดูกันเลย
Intelligence reports that a nuclear suitcase bomb stolen from the ex-Soviet stockpile has surfaced in southern Tajikistan. Unfortunately, it's about to change hands. The wrong hands. We cannot allow this to occur. Well done, 007.
Here, let's go! Bridge, truck, fuel up. We're good. Any station, any station. This is Blackjack actual in the clear. 40% casualties. Three combat outposts overrun. Russian tanks inside the perimeter. Our lines of communication and ability to rappel are compromised. They're out of options. We're conducting a tactical withdrawal to some perimeter contact 40 yards. 10 часов.
どこだ、拙者は一体。
やはり戻りて賜るか。その扉はもんじゃを欲す。罪も深きな。
まるでわしの若い頃のようじゃ。本当じゃぞ。
どこにいる。我らは迷いを。
行け、今こそ。
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมถ้าใครสนใจที่อยากจะซื้อจอยก็สามารถสนับสนุนได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ ก็จะมีทั้งจอยพัดลมแล้วก็มือถือแนะนำนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมจะพยายามลงคลิปให้ได้เยอะที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวจะมาสอน แอปอื่นด้วยยังมีอีกหลายแอปนะครับให้สอนเดี๋ยวผมจะสอนครบทุกแอปเลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ